สวัสดีครับเฮียตี๋จัดให้มาแล้วเว้ยวันนี้อยู่กับ
ครับผม สวัสดีครับผมนกจัดไปมือขวาเฮียตี๋จัดให้
หายไปนานนึกว่าตายไปแล้ว ยังอยู่
ยังอยู่ยังอยู่อยู่งานโอนเยอะเฮีย
ออกงานโอนเยอะร่างกายเป็นไงช่วงนี้
ใช่ ก็ร่างกายก็แข็งแรงนะโอนวันหนึ่งก็เจ็ดแปดคัน
โอ้โหเฮ้ย ก็เท่ากับว่ายังอยู่
ยังอยู่ยังอยู่ยังไม่ตายหายไปไหน
ยังไม่ตายแล้ว ตายหาเมื่อไหร่บอกด้วย
ใช่ใช่เดี๋ยวบอกก่อนล่วงหน้า
yamaha สองคันวันนี้มีอะไรบ้าง
ใช่ อ่า
yamaha yzfr6 ปี สองพันสิบเก้า คันนี้สภาพนางฟ้าป้ายแดงนะสายถักมีเรียบร้อยแล้วกันสะบัดมาติดมาแล้ว
มาติดมาติด
เอ้ยกันล้มก็มีเรียบร้อยแล้ว
อ่า
นะท่อเป็น เอส ซี Project แท้ด้วยโอ้โหยางหน้าหลังใหม่
โอ้โห ครับ
ท้ายเดิมยังอยู่นะตูดนี่มีคาร์บอนด้วยเป็นไง
คาร์บอนแล้วครับคาร์บอน
ตูดมดคาร์บอนเรียบร้อยแล้วนะมี quick shifter โรงงานอยู่ในสภาพที่สวยสมบูรณ์
สวยเลย
พร้อมใช้งาน
ใช่
เลขไมล์คันนี้อยู่ที่ เก้าพัน โลโอ้โหทำไมมันใหม่ขนาดนี้เนี่ย โอ้โหแล้วดูดิ
ออกนุ่มๆ
สภาพแบบนี้เอาไปแค่นี้พอ สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน เท่านั้น
สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน
คันนี้ทีเด็ดเลยถือว่าเป็นรถของขวัญสำหรับวันนี้ก็ว่าได้
อ่ะ ใช่
Yamaha mt07 ปี สองพันสิบหก สภาพแบบนี้เรียกว่าพร้อมใช้งานมีริ้วรอยตามการใช้งานบ้างนิดหน่อยแต่ว่าถือว่าจบ
ครับ อ่า ใช่ จบ
และที่สำคัญคือถูกมาก
ถูก ด้วย
crash bar มี quick shifter มีโซ่สเตอร์ใหม่ยางหน้าหลังเหลือๆเลย
อ่า
นะเลขไมล์คันนี้อยู่ที่ สองหมื่นเจ็ดพัน โล อ่า
โอ้โห
สภาพแบบนี้เฮ้ยมึงว่าเท่าไหร่แสนกว่า
ครับ แสนกว่า
ไม่เอา เก้าหมื่นเก้าพัน พอ
เก้าหมื่นเก้าพัน
สนใจติดต่อที่
ศูนย์หกสอง แปดสามห้า สองเจ็ดสี่สอง
และถ้าไม่สนใจ
ก็โทรเข้ามาได้
โอเคสวัสดีครับ